สวัสดีค่ะฉันย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ จะพามา ทำ วัสดุเพาะกล้าแบบเร่งด่วน ก็ไม่ใช่ว่าเชิงทำหรอกค่ะ ก็คือ ย่าจ๋าเพาะกล้าสลัดไปแล้วเนาะแล้วทีนี้มันจะได้เวลาแยกลงถาดหลุม ซึ่งพีสมอสย่าจ๋าก็ไม่มี ย่าจ๋าก็เลยจำเป็นต้องใช้ดินปรุงปลูกที่ย่าจ๋าผสมไว้เนี่ยค่ะ ผสมไว้ก่อนตั้งแต่กลับต่างจังหวัดได้หลายเดือนแล้วนะคะ มันก็พอใช้ได้แล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อเราไม่มีพีสมอส ซึ่งเราจะต้องใช้วัสดุเพาะลงในถาดหลุม ต้องใช้ที่ละเอียดหน่อยนะคะ ถ้ามันหยาบก็ ถ้ามันเป็นกากเป็นหยาบเยอะๆรากพืชของเราก็จะเดินได้ไม่ดีนะ รากสลัดอ่ะเขาจะเดินได้ไม่ดีแล้วก็จะไม่เจริญเติบโตเนาะ แล้วทีนี้ย่าจ๋าก็เลย ไปนำดินที่ย่าจ๋าเพาะไว้เนี่ยค่ะไม่ใช่ปรุงไว้นะคะ แล้วก็จะเอามาร่อน เนี่ยค่ะจะมีอยู่สองส่วน ไม่ใช่สองส่วนนะคะ ก็คือทำไว้แต่ละรอบอ่ะ ย่าจ๋าก็จะใส่เป็นกระสอบเล็กกระสอบน้อยไว้ อันนี้เขาจะความชื้นกำลังพอเหมาะเลยค่ะ ความชื้นจะพอดีเนาะแบบเนี้ยเราร่อนออกมาเราไม่ต้องผสมความชื้นค่ะ แต่ส่วนกระสอบนี้ เขาจะแห้งไปหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีเศษพวกก้อนขี้วัวก้อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเนี่ยมีกาบมะพร้าวที่ใหญ่เนาะถ้าเราเอาไปใส่ในถาดหลุมมันก็จะไม่เจริญเติบโตเนาะสลัดของเราก็จะแคะแกน หากินได้ยากเนาะรากเข้าไปชนกับ ก้อน พวกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีไปชนกับขี้วัวอาจจะตายได้เลยนะคะ แล้วทีนี้ก็เนี่ยอันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับที่ย่าจ๋าผสมคือดินที่ย่าจ๋าผสม ไว้สำหรับปลูกอะค่ะ มันจะเป็นดินที่ย่าจ๋าเอาดินเก่าเนาะเอาดินเก่าที่ใช้แล้วใช้ซ้ำมันก็จะมาหมักทิ้งไว้นะคะ มันก็จะมีเศษหินเศษอะไร อันนี้ถือว่าละเอียดนะคะ ถือว่าละเอียดแต่บางรุ่นที่ย่าจ๋าทำอะแล้วแต่ว่าวัสดุที่จ๋าเอาไปตาก แล้วมันจะได้แบบไหนออกมานะคะ บางทีก็มีก้อนหินก้อนดินใหญ่ๆนะคะ แต่อันนี้ย่าจ๋าก็จะมาร่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าย่าจ๋าจะร่อนออกมาแล้วมันก็จะ ร่อนแบบไหน ซึ่งถ้าร่อนออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะทำให้ดูร่อนไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อกี้ ร่อนออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ที่ย่าจ๋าใช้ตะแกรงที่ตาถี่หน่อยนะคะร่อนออกมาก็จะได้ละเอียดแบบนี้เลย อันนี้ย่าจ๋าผสมเปลือกไข่ลงไปด้วย เปลือกไข่ป่นละเอียดนะคะ ย่าจ๋าก็หมักทิ้งไว้นานแล้วแหละเนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาร่อนกันนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกย่าจ๋าจะร่อนกระสอบนี้ก่อนเนาะ กระสอบนี้เนี่ยดูในกระมังย่าจ๋าก็ใส่ทีละหน่อยแบบนี้ค่ะ คือมันเร่งด่วนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปหมัก วัสดุเพาะใหม่ มันไม่ทันค่ะ เพราะกล้าสลัดย่าจ๋า จะต้องรีบลงถาดหลุมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือมันเกินอายุมาแล้วแหละเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ร่อนก็จะมี ดินเหนียวๆก้อนใหญ่ๆแบบนี้ค่ะเหนียว ซึ่งรากพืชเขาไปเจอเขาก็หยุดชะงักเลยค่ะ ไม่ไปไหนเลย เราก็จะร่อนออก ร่อนออกแบบนี้ค่ะร่อนไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะได้แบบละเอียด ส่วนไหนที่เป็นขี้วัวเป็นก้อนเล็กๆก็เราก็บี้บี้หน่อยนะคะบี้บี้ ให้เขาละเอียดส่วนดินที่เราร่อนออกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นก้อนหยาบประมาณนี้ค่ะ ก้อนใหญ่หน่อยเนาะเราก็ไม่ทิ้งนะคะเราก็เอาไปใส่ในกระถางที่แบบว่าใส่โหระพาใส่กะเพราปลูกได้ค่ะปลูกได้แต่อันนี้ พืชมันต้นเล็ก อายุน้อยก็ต้องกินอาหารที่ละเอียดที่อ่อนหน่อยเหมือนเด็กนะคะ เด็กก็กินอาหารที่แบบอ่อนหน่อยเนาะกินเผ็ดยังไม่ได้กินเคี้ยวอะไรมากยังไม่ได้เนาะเด็ก เขาก็เหมือนกันค่ะเหมือนต้นผักต้นพืชก็เหมือนกันค่ะตอนที่เราเพาะออกมาเป็นต้นกล้านะคะเขาก็ต้องการ อะไรที่ละเอียดหน่อยนะคะก็จะนุ่มฟูเป็นเหมือนพีสมอสเลยนะคะ วัสดุปรุงปลูกของย่าจ๋าก็ลงในคลิปไว้แล้วนะคะลงเกือบทุกคลิปแต่ว่า เกือบทุกรอบแล้วก็วัสดุเพาะกล้าแทนพีสมอสย่าจ๋าก็ลงคลิปไว้แล้วก็ใช้สูตรเดิมเลยค่ะแต่ว่าอันนี้ย่าจ๋าใช้ดินปรุงปลูกเนาะเอามาร่อนคือเร่งด่วนค่ะ ใช้แบบเร่งด่วนมันก็จะมีก้อนขี้วัว ค่ะก็จะร่อนไปแบบนี้ค่ะจนหมดจนกว่าที่ว่าเรา ย่าจ๋ารอบนี้ก็เพาะกล้าสลัดไว้เยอะเหมือนกันก็กะว่าต้องร่อนไว้เยอะค่ะอาจจะ2กะละมังหรือ3กะละมังจนกว่าเราจะพอละค่ะร่อนใช้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเสร็จพอย่าจ๋าเพาะถาดนี้เพาะ ผักสลัดถาดนี้รอบนี้ไปแล้วย่าจ๋าก็จะปรุงดินใหม่นะ ก็ผสมดินใหม่อีกเตรียมไว้นะคะรอบต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ พามา นำเขาเรียกว่าอะไร คือวัสดุเพาะเร่งด่วนนะคะก็คือต้องเอามาใช้ เร่งด่วนโดยที่ไม่ต้องทำวัสดุเพาะใหม่ก็คือเอาวัสดุ เอาดินปรุงปลูกของเรานี่แหละค่ะมาร่อนให้ละเอียดหน่อย ให้มันละเอียดหน่อยแล้วก็เอามาลงถาดหลุมเนาะ ก็จะได้ใช้งานเร็วขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปรอหมักนะคะ เพราะว่าต้นพืชมันอ่อนถ้าเราหมักไม่ได้อายุมันเดี๋ยวต้นผักมันก็เฉาตายนะคะค่ะสำหรับพี่นี้จ๋าพาปลูกก็ พาทำวัสดุเพาะเร่งด่วนนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๋าพาปลูกนะคะเนี่ยค่ะวัสดุเพาะที่ละเอียดมากเลยเหมือนพีสมอสเลย ถ้ามันแห้งมากก็สามารถเอาฮอร์โมนนมสดเนี่ยค่ะผสมน้ำแล้วลดให้มัน แล้วก็คลุกๆเขาให้เข้ากันแล้วก็ เอาให้มันชื้นประมาณนี้ค่ะได้นะคะ ไม่ผิดค่ะแต่ว่าอย่าใส่เยอะมากค่ะเพราะว่าต้นพืชมันยังต้นผักมันยังอ่อนอยู่เนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นฮอร์โมนนมสดของย่าจ๋าที่ทำไว้ย่าจ๋าก็จะผสมลงไปนิดนึงเหมือนกันเพราะต้นพืชเขาต้องการธาตุอาหารมากขึ้นนะคะหรือว่าเราลงถาดหลุมแล้วเราก็สามารถใส่ขวดพ็อกกี้แล้วฉีดพ่นได้ เช้าเย็นฉีดได้ ฉีดได้เรื่อยๆค่ะแต่ผสมบางๆนะคะเจือจางอย่าผสมเยอะเพราะว่าเราหมักการหมักนมสดไว้ก็นานแล้วก็จะเป็นกรดมากแล้วค่ะเราก็ใส่ทีละน้อยๆแต่พ่นบ่อยๆนะคะ ต้นผักเราก็จะได้งามนะคะอวบแข็งแรงนะคะค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าพาปลูกนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ